อ่ะโอเคมา พร้อม
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โหเสียงซาวข้างใน
ผมกวินนะครับ Nice to meet you ครับ
จอส ครับ
เดี๋ยวเสียงข้างในเข้าไหมคะ
ได้นะครับ
แป๊บนึงไหมเดี๋ยวงั้นพี่ขอให้เขาเบาตรงนั้นข้างในนิดนึงเพราะว่าน้องจะได้ไม่ต้องตะโกนด้วย เสียงเบสไง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่ก็ช่วยละ โอเคดีขึ้นดีขึ้นแล้วนะเสียงไม่เข้านะ อ่ะโอเคงั้นเริ่ม ใครเป็นต้นเสียงให้พี่
ครับ
อ่ะโอเค5 4 3 2สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกันวันที่แบบงานใหญ่ที่สุดเลย
ใช่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาถึงแล้วเป็นไงว่างความตื่นเต้นเต็มร้อย
ใช่ครับ ตอนนี้เริ่มแล้วฮะ ก็ตื่นเต้นจนซ้อมตื่นเต้นในวันที่เราทราบว่าจะมี fan con ใช่ไหมครับ แล้วก็ เราก็รีบเช็คตารางกันเลยว่าเรามี เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาจอสกับกวินบินไปต่างประเทศไป fan meeting ค่อนข้างบ่อย แล้วก็รวมถึงกับถ่ายซีรีส์เรื่อง Only Friend ด้วย ก็เลยพยายามดูตาราง เพราะว่าเราอยากจะทำให้มันเต็มที่เราออกมาให้มันดีที่สุด ก็จนถึงตอนนี้ก็มีช่วงอาทิตย์หนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยใกล้แล้ว แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ซ้อม จนไม่หายตื่นเต้น แล้วก็ตอนนี้กลับมาก็จะเริ่มละ
นี่คุณหายตื่นเต้นละแต่ว่า
เดี๋ยวขึ้นหลังเวทีอะแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็มีโอกาสได้เจอแฟนคลับแล้ว แล้วก็มีถ่ายรูปกัน benefit อะไรเรียบร้อย ก็รู้สึกได้ถึงว่าเขาแบบตั้งใจที่จะมาดูเราจริงๆนะครับ ก็ ถึงผมคิดซะว่าเรามาจอยไปด้วยกันมา enjoy ไปด้วยกัน มันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็เป็นประสบการณ์ที่มันจะไม่มีวันลืมเลย ก็ เป็น memory ที่ดีด้วยกันครับ
เมื่อกี้ได้รับ energy จากแฟนๆมาเยอะขนาดไหนเป็นยังไงว่ามันแบบว่ามันแบบมั่นใจมันแบบพร้อมที่จะทำให้เขามีความสุขแล้ว
ล้นเลยฮะตอนนี้ เราตั้งใจให้เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเนาะ
ก็เหมือนรู้สึกว่าพอไปเจอแฟนคลับเมื่อกี้ครับมัน เหมือนมันเป็นการ warm up นิดนึงว่าแบบเราจะเจอกับใครบ้าง เราจะเจออะไรบ้างในงานอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แต่ว่าดูทุกคนแบบเขาก็ดีใจที่แบบอยากมาเจอเราอะไรอย่างเงี้ยครับ เรา ก็ดีใจครับที่แบบมันได้เห็นภาพนั้นก่อนที่เราจะเล่นโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแน่นอนครับ เราก็จะ walk through the journey of Invincible ไปด้วยกันนะครับ คือมันต้องย้อนความว่าทุกอย่างมันก็เกิดมาจากซีรีส์เรื่อง My Golden Blood ใช่ไหมฮะที่มันมี success ขึ้นมา แล้วก็เพราะว่าแฟนๆเขาคอยสนับสนุนทาง X แล้วก็ทางโซเชียลมีเดียมันก็ทำให้เรามีวันนี้อะครับ มันทำให้เรา มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบกระแสมากพอที่จะจัดแฟนคอนขึ้นมาได้ ก็
ก็เป็นวันที่แบบ
ดีใจครับ
คิดว่าเราสองคนก็เหมือนรอมานานเหมือนกันนะครับคิดว่า
ใช่คือเราก็คิดไว้แล้วมันต้องเกิดขึ้นเพราะเราก็เชื่อมั่นในตัวพวกเราสองคนนะครับแล้วพอมันเกิดขึ้นจริง ๆ เราก็ เดี๋ยวถึงเวลาที่อยู่บนเวทีจริง ๆ มันก็จะต้องแบบผมจะพยายามบอกตัวเองว่าให้อยู่กับ moment ให้ได้มากที่สุดอะครับพยายามอย่าไปคิดเยอะเพราะว่าที่เราซ้อมมาหนักมากๆ มันผ่านไปหมดแล้ว วันนี้เราคือปล่อยจอยแล้ว
ใช่เรา run through กันไปแล้วนะครับ
เราคือปล่อยของแล้วเราให้มันแบบหลับตาปุ๊บแล้วมันไปเองเลยอะไรเงี้ยครับ
โห งั้นคุณก็เดี๋ยวผมหลับตาคุณก็จูงผมไปด้วยแล้วกันนะ
ปล่อยใจไปเลยใช่ครับ
<laughs> ปล่อยใจ ครับ
เรื่องของสไตล์นี้แน่นอนครับว่าพวกเราโชคดีมาก ๆ ที่เพลง เราก็ที่เราเลือกมาคือมันโอเคหมดเลย มีทั้งความเป็นไทย มีความ unique มี characteristic ของพวกเราทั้งสองคนนะครับ แล้วเดี๋ยวไม่อยาก spoil เดี๋ยวใกล้แล้วเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามันจะต่างกันยังไง แต่ผมว่ามันเป็นโชว์ที่สนุกมาก ๆ เลยครับ
ก็ผมว่ามันสนุกแล้วก็มันหลากหลายด้วยครับอาจจะแบบเห็นหลายอารมณ์มีหลายๆแบบ คือไม่อยากพูดเยอะครับแต่มันมีหลายอย่างมากๆครับ
ได้โชว์ ทุกอย่าง ทุกอย่างจริงๆครับ
แปลว่าทุกอย่างที่แฟนๆคิดเอาไว้น่าจะได้เห็นในคอนเสิร์ตนี้
ผมไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรไปบ้างแต่ว่าน่าจะผมว่าก็ครบอยู่ครับ
เออ
ครบ
25%ของโชว์จะมีความคลั่งรักเกิดขึ้นไม่ใช่เหรอ
25เองเหรอ
อุ้ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ ผมไม่เคยเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ผมไม่ศูนย์ก็ร้อยเลย ในเรื่องของความเต็มที่กับทุกอย่าง
ยังไงคะกวิน
ก็ คิดว่าของผมแบบ อย่างที่ผมบอกอะเพลงที่ผมเลือกมาทุกอย่างก็คือแบบ ผมว่ามันหลายอารมณ์มากๆถ้าแบบ คือมันไม่สามารถแบบ แบบข้างรัก50หรือแบบอาจจะมัน25อะไรอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มันแบบมันผมรู้สึกว่ามันครบทุกอย่างครับ ที่ผมอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
อืม
ตอนที่เห็นบัตรโซเอาอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับที่กระแสตอบรับดี แล้วก็ทุกคนก็ตั้งใจมาเจอเรา ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่า ชาวต่างชาติที่เขาบินมาเหมือนเมื่อกี้ก็เราก็มีโอกาสได้เห็นว่าพยายามผมก็จะพยายามเช็คว่าเออมีมาจากประเทศอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ people <laughs> around the world เลย
เออ
ใช่ครับ
แล้วเช็คได้ประเทศอะไรบ้างคะ
ที่เห็นก็แน่แน่ๆก็จะมีที่แบบเซอร์ไพรส์ก็คือมีอินเดีย มีมาจากปารีสอิตาลี มาจากอเมริกา ใช่ครับ
ซ้อมทันไหมภาษาเผื่อทักทาย
อ๋อ ปารีส
ฝรั่งเศสได้ไหม
เจอ เชิญน้ำ
เออไม่ได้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 
เดี๋ยวน้ำ เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วอ๋อ
นิดเดียวนิดเดียว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไปดูที่บนเวทีดีกว่าครับ
ขอพูดถึง guest ซะหน่อย
ครับ
มี ไฟมาให้แฟนๆได้เห็น
อ๋อ โหย
พูดอะไรได้บ้างนะถึงเกเนี่ย
ขอ
ถ้าพูดแล้วจะรู้หมดเลยนะ
พูดถึง guest เหรอ guest ต่อไปแล้วกันนะครับ
แต่
guest G U E S S
แต่ผมรู้สึกว่าอ่ะ
ผมว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อยู่แล้วครับ เพราะว่าเราที่เราเลือกมาแล้วเรารู้สึกว่าทุกคนมันแบบ อ่ะขอให้ reaction นี้หน่อย เออ เนาะ
ก็รู้สึกว่าเลือกมาที่มันเหมาะกับเรา ครับหลักนะครับ
ก็มันจะมี story หมดเลย ว้าวอยู่แล้วครับว้าวแน่นอน ทุกคนก็เฮ้อ
มีคนที่แบบมีแบบแฟนๆเขาเดากันบ้างไหมเราได้เห็น
ผมไม่ทราบว่าเขาเดาใครบ้างอะดิครับ
อืม
หรือว่าแบบทีเบก้าไม่อาจจะไม่ได้แสดงแล้วเป็น virtual reality แล้วเขาก็อาจจะมากันอยู่หรือเปล่า
อ๋อแบบ เป็นซูม ตอนนี้เขาน่าจะอยู่ญี่ปุ่นกันใช่ไหม
คริสสิงออฟกันเตนิว มาโผล่นี่
คนที่ไม่อยู่แน่ๆเนาะ
อันนั้นคือไม่อยู่แน่ๆนะครับ
คือผมกับกวินมี คือชอบ spoil ตลอดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ยังไม่มีนะ
ก็ลองไปดู
so far so good เมื่อกี้เกือบละ
เดี๋ยวผม spoil หรือว่า
เอ้ยโอ้โห both of us man come on yeah เอ๊ะ
both of us <laughs> ผมไม่ค่อย spoil เท่าไหร่นะ
ขอ digital footprint ด้วยนะครับ
ผมจะเป็นคนแบบคอยเบรกคอยเบรกมากกว่า
แท็กมาด้วย
อันนี้ลูกชายไหมคะลูกชาย
อ๋อน้องกวินครับ มาอยู่แล้วฮะ
เมื่อวานก็เจอกันไปรอบหนึ่งนะครับ
ใช่แล้วก็ แบบรับแขกอยู่ข้างหน้าเวที ข้างหน้างานใช่ไหมครับ
ลูกเราก็เป็นงานอยู่นะ
ครับน่ารักครับน่ารัก
ถ้าพูดถึง setlist อะเพลงอะมันเคาะนานไหมจอร์จกว่าจะได้มาเป็น setlist
คือเราก็เราทำไว้ตั้งนานแล้วครับผมทำไว้แบบเหมือนพอ รู้ว่าต้องเล่น Golden Blood เราก็มี list ไว้แล้ว ว่าเราในค่ายเราแบบเราชอบเพลงอะไรบ้างนอกค่ายที่มันพอเป็นไปได้รวมถึงเพลงภาษาอังกฤษด้วย เพราะว่าถ้าผมเองก็ ถ้าได้ร้องเพลงสากลเนี่ยเราก็จะ happy มากๆเลยเพราะเราก็ถนัดฟังเพลงสากลมากกว่า ส่วนพอขอไปปุ๊บเนี่ยก็ 7-80% ที่ขอไปก็ได้หมดเลยแล้วก็มีที่เขาเสนอมาแล้วเรารู้ว่าเฮ้ย เพลงนี้แบบดีมากเลยอ่ะเหมือนอ่ะเพลงเปิดแล้วกันเพลงหนึ่งที่เขา เสนอมาแล้วแบบเฮ้ย เออเราเคยฟังเพลงนี้เหรอเราไม่
อืมใช่ใช่
เนาะมัน such a good opening song
ใช่รู้สึกว่ามันสนุกแต่ว่าเราก็ต้องพอฟังแล้วเราก็ต้องแบบมาเรียนรู้เพลงอีกทีนึงอะไรเงี้ยครับต้องมาจำ
ซ้อมเลยฮะ
ทุกอย่าง
แต่ว่าจะได้เห็น character ของเราทั้งสองคนชัดเจนในเรื่องของ music ครับว่าจอชมี music taste ประมาณไหนกวินมี music taste ประมาณไหนมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราโชคดีมากที่เพลงที่เราเลือกไปอ่ะมันได้หมดเลยครับ
อย่างเรื่อง dance ที่บอก
ถ้าไม่มีก็แปลกๆเนาะก็ต้องมีให้เขาหน่อยแล้วเขาขอขนาดนี้คือผมอ่ะเขาเห็นผมเต้นมาตั้งนานอยู่แล้วแหละแต่ว่าคนนี้ดูว่าเอวจะเป็นยังไงบ้าง
ว้าวอ่ะเท่าที่เราเห็นมาแล้วอะ
เฮ้ยก็ ไม่ธรรมดา ก็ยังขยับได้อยู่ไม่ได้ไม่เริ่มสนิทกับร่างกายมากขึ้นแล้วกัน
เอวแข็งนะครับ เมื่อก่อนเอวแข็ง <laughs> อันนี้ก็เอง
เดี๋ยวไป warm เดี๋ยวไป warm เดี๋ยวไป warm เดี๋ยวยืดให้เดี๋ยวยืดให้
ยังไงกวินมั่นใจหรือยังกับการ dance ของเรา
การ dance ครับก็ผมก็รู้สึกว่าซ้อมมาแน่นพอสมควรแล้วก็วันนี้ก็รู้สึกพร้อมแล้วครับ
กวินให้คะแนนร้องเพลงพี่จอยเท่าไหร่ครับ
ให้คะแนนร้องเพลง ผมรู้สึกว่าแบบ เอออุ๊ย กดดัน
รอเลยรอเลย
คือตอนแรกอะผมรู้ว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นสายแบบ vocal มากๆขนาดนั้นตอนที่เราแบบ รู้ว่าจะมีคอนเสิร์ตตอนที่เราเริ่มซ้อมกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ ผมรู้สึกว่าเห็นแบบการพัฒนาของเขามาแบบ เยอะมากๆเลยตั้งแต่แบบอ่ะตั้งแต่เดือนที่แล้วจนมาเดือนเนี้ยผมรู้สึกว่ามันขึ้นมาแบบ เยอะมากๆอะครับ ก็เดี๋ยว รอดูกันนะครับ
พี่จอยให้คะแนนการ dance ของกวิน
ผมว่าจริงๆเขาเป็นคนที่ถ้าทำอะไรได้ทำจริง ๆ แล้วมันจะเรียนรู้ได้เร็วนะ แต่ว่าเขาจะชอบจับกีตาร์มากกว่าไง ก็ พยายามดึงออกมามาจอยให้อะไรมากขึ้นสุดท้ายแล้ว ผมว่ามันอยู่ที่ เรา enjoy กับมันหรือเปล่า เราอยู่กับ moment เราพยายาม feel กับ music กับ groove กับ rhythm มากกว่าไอ้เรื่องของการว่าขยับเก่งนู่นนี่นั่นตัวแข็งอะแต่ถ้า inner มันได้อะมันก็ได้อะเนาะ ผมว่าเป็นอย่างเป็นเรื่องแบบนั้นมากกว่า
เห็นเมื่อกี้เขาเคยมาเขาแซวถึงอะไรคู่วันนี้ต้องใส่ขึ้นเวทีหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวรอดูดีกว่าครับ
เออเหรอ
เดี๋ยวรอดูดีกว่าครับ
เออ อ่ะโอเคมีอะไรอยากขอบคุณแฟนๆไหมแบบว่าเออมาสนับสนุนเรามาถึง
ก็
ฝาก live streaming
ครับ ครับผมก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับ ที่ อยู่ใน hall กำลังจะเข้าไป perform ด้วยกัน หรือว่าที่ดูอยู่ทางที่บ้านนะครับ ที่ support เรามาถ้าไม่มีพวกคุณก็ไม่มี JossGawin Invincible Fan Con เกิดขึ้นนะครับ ในช่วงเดือน 2 เดือนที่ผ่านมารวมถึงที่ผ่านมาเลยแหละ ที่เราผมรู้สึกว่าผมได้ทำอะไร ใหม่ ๆ หลาย ๆ อย่างเยอะมาก แล้วก็เป็นสิ่งที่ผม สนุกมาก ก็ขอบคุณที่ทำให้ผมได้ มี experience แบบนี้ แล้วก็หวังว่าเราจะสนุกไปด้วยกันนะครับ ส่วนคนที่มาไม่ได้แล้วหรือว่าดูอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ สามารถซื้อบัตรไลฟ์ได้นะครับไทย
Live streaming นะครับ
Ticket Major นะครับ Maybe to something to international fans.
Well, thank you guys for first of all for coming here this early. Like some of them have been here since like the morning. And yeah, we just really appreciate that. And we did all our best for you guys, and hopefully you guys can see it tonight. Thank you.
สุดท้ายมันอยากให้ขอบคุณกันละกันมาถึงวันนี้นะเดินมาด้วยกันตลอดเลย
Thanks.
เดี๋ยวอันนี้เป็นน้ำจิ้มนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกันบนเวทีแล้วกัน
เวทีดีกว่าฮะ
ตอนนี้มันยังแบบยังตื่นเต้นอยู่นะครับ
จะมีคนเสียน้ำตาไหมอะไรอย่างนี้
คนนี้เลย
คนดูไงฮะ
คนนี้เลย เดี๋ยวจะรอดูแตะไหล่ปุ๊บปุ๊บ
ผมซ้อมมาแล้ว ผมซ้อมฮึบมาแล้ว
แล้วกวินล่ะกวินล่ะเราซ้อมมาหรือยังเราซ้อม
ไม่ร้องครับไม่ร้องวันนี้ไม่เห็นน้ำตา
ร้องเพลงอย่างเดียวครับไม่
ใช่ครับร้องเพลงอย่างเดียวครับ
กั้นเขินเขาได้หรือยังตอนเนี้ย
ก็ยังเป็น struggle อยู่นะฮะ แต่ว่าก็น่าจะคิดว่าน่าจะทำได้ครับ
คนจะรอดูนะ
โอเคไหมโอเค
ครับ thank you นะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
มี insert ไหมคะกล้องไหนกล้องไหนอ่ะโบกมือ bye bye พี่ฝากโบกมือ bye bye กล้องพี่เขาเห็นไหมเห็นไหมอ่ะเป็นวิดีโอค่ะ
ขอบคุณค่ะ